สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เปิดเกมลับเพื่อไทย หากเกิดเหตุตกอยู่ในจุดเสี่ยงยุบพรรค ไม่ปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย มีไม่กี่พรรคที่มีข่าวว่าตกเป็นเป้าหมายของการยุบพรรคการเมือง หนึ่งคือพรรคเพื่อไทย สองคือพรรคก้าวไกล การยุบพรรคการเมืองไม่ใช่เรื่องปกติในทางการเมือง แต่ที่เกิดขึ้นปกติในวงล้อการเมืองไทยรอบสิบปีให้หลัง ถูกยกให้เป็นนิติสงครามที่ผู้มีอำนาจใช้องค์กรอิสระทำลายคู่ต่อสู้ทางการเมืองแต่แล้วหลังมีประสบการณ์จากการยุบพรรคไทยรักษาชาติ ทำให้พรรคเครือข่ายทักษิณแพ้เกมแตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อย พลาดเป้าสสจำนวนมากในการเลือกตั้งทั่วไป ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลักให้พรรคเพื่อไทยตกเป็นฝ่ายค้านทั้งที่ได้สสมากที่สุด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนทว่าการเลือกตั้งเที่ยวหน้าแม้พรรคเพื่อไทยยังตกเป็นเป้าหมายของการถูกยุบพรรค แต่ก็ไม่อาจปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เก็บบทเรียนที่พรรคทักษิณผ่านการยุบพรรคมาแล้วสามรอบ จากสามพรรคการเมือง ทั้งไทยรักไทย พลังประชาชน และทสช.มาเป็นตัวตั้ง แล้วเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้วยการจดทะเบียนตั้งพรรคการเมืองไว้สำรองการเกิดอุบัติเหตุต้องไม่ลืมว่าก่อนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในเกมแตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อย เคยมีอีกหนึ่งพรรคที่มีสถานะเป็นพรรคการเมืองแล้ว แต่ถูกแช่แข็งเก็บไว้ในเซฟ หลังการเกิดขึ้นของพรรคทสช.ดังนั้นหากเกิดเหตุที่ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องตกอยู่ในจุดเสี่ยงยุบพรรค จะมีการสับสวิชไปอยู่พรรคใหม่ทันที ไม่รอให้เกิดการยุบพรรคขึ้นก่อนท่ามกลางข่าวลือข่าวปล่อยบนกระดานการเมืองเรื่องการยุบพรรค แหล่งข่าวระดับแกนนำพรรคเพื่อไทยสรุปบทเรียนว่า เราเคยมีบทเรียนจากการยุบพรรคทสช.ตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลา สามถึงสี่ สัปดาห์ก็สั่งยุบพรรคโดยไม่มีการไต่สวนพยานเราเชื่อว่าจะไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่มีการไต่สวนพยานเกิดขึ้นอีก เพราะทุกครั้งที่มีการยุบพรรคจะต้องมีการไต่สวนพยาน ดังนั้นถ้าในอนาคตมีการไต่สวนพยานคนสุดท้ายเมื่อไหร่ เริ่มเข้าเขาจะยุบพรรค เราจะย้ายทั้งหมดไปอยู่พรรคใหม่ที่เตรียมไว้แล้วทันที แม้ว่าการตัดสินใจยุบพรรคจะเกิดขึ้นหลังจากมีพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งแล้วก็ตาม แต่รัฐธรรมนูญกำหนดให้ย้ายพรรคได้ภายใน สามสิบ วัน เป็นกติกาหลังการยุบสภาพรรคเพื่อไทยจึงไม่กลัวการถูกยุบพรรค เตรียมพร้อมไว้แล้ว แหล่งข่าวกล่าว ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ทักษิณกองเชียร์พรรคเพื่อไทยระดับตัวพ่อโพสต์เฟซบุ๊กถึงข่าวลือเรื่องยุบพรรคเพื่อไทยก้าวไกลพูดถึงการพัวพันครอบงำพรรคการเมือง ขณะนี้มีคนปล่อยข่าวว่าพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลจะถูกยุบโดยอ้างว่าผมไปสนับสนุนขบวนการล้มเจ้าบ้างอ้างว่ามีเงินไหลมาจากต่างประเทศเข้าสู่ขบวนการล้มเจ้าบ้างสรุปแล้วก็จะพาดพิงผมเป็นคนทำผมเลยต้องขออนุญาตออกมาเล่าให้พี่น้องฟังว่าถ้าใครมีหลักฐานว่ามีโอนเงินมาจากผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอนเงินเข้าสู่ขบวนการล้มเจ้าผมจะให้รางวัลอย่างงามเพราะไม่มีทางมีและผมไม่เคยโอนเงินมาไม่ว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นลำพังทำมาหากินและไว้ใช้ในต่างประเทศก็หนักหนาอยู่แล้วคงไม่คิดจะโอนเงินมาทำอะไรเรื่องราวของทักษิณยังถูกนำไปโยงกับเรื่องยุบพรรคเพื่อไทยอีกหลายกรณีดังนี้คลิปวิดีโอคอลข้ามประเทศของทักษิณคุยหยอกล้อกับกลุ่มสสอุบลราชธานีของเกรียงกันตินันรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ยกขบวนไปฉลองวันเกิดหัวหน้ากลุ่มที่บ้านเฮียเพ้งพงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาลเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัญหาอยู่ที่ท้ายคลิปเมื่อทักษิณกล่าวว่าผมมีหลายแนวทางรับรองว่าแต่ละแนวทางเนี่ยสสที่คิดจะออกรับตังเขามาแล้วต้องเอาตังไปคืนเที่ยวนี้ต้องชนะแลนสไลด์เพราะว่าชนะธรรมดามันไม่ให้เป็นรัฐบาลหรอกถ้าแลนสไลด์มันไม่กล้าเป็นรัฐบาลต้องเอาแลนสไลด์ชนิดที่ไม่กล้าเป็นรัฐบาล เปิดช่องให้สนธิยาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรเข้ายื่นหนังสือต่อกกต.เพื่อยุบพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้มีประเด็นที่ทักษิณทั้งทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์อัดคลิปเป็นโปรโมเตอร์สนับสนุนผู้สมัครพรรคเพื่อไทยในศึกเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ตั้งประเด็นสอบสวนว่าทักษิณที่ไม่ได้เป็นแม้แต่สมาชิกพรรคครอบงำพรรคเพื่อไทยหรือไม่และยังมีศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยไปยื่นร้องกับกกต.ด้วยอีกแรง อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ใช่เรื่องครอบงำพรรคสนธิยาเจ้าเก่ายื่นร้องต่อกกต.เพื่อพิจารณายุบพรรคเพื่อไทยกรณีที่นายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่บอททอมบลูส์โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่าพรรคเพื่อไทยสนับสนุนการเงินในการเคลื่อนไหวชุมนุมทางการเมือง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเรื่องนี้น่าวิตกคูณสองเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการชุมนุมของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่ตัดสินคำร้องของณฐพรโตประยูรขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการปราศัยของภานุพงษ์จาดนอกอานนท์นำพาและปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลปราศัยบนเวทีธรรมศาสตร์จะไม่ทนเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นที่อุบัติขึ้นของข้อเรียกร้อง สิบ ข้อเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบัน เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์ และการชุมนุมที่พัฒนามาเป็นคณะราษฎร มีหลายครั้งหลายวาระที่พรรคเพื่อไทยส่งตัวแทนพรรค สส เข้าร่วมสังเกตการณ์พ่วงกับรับเรื่องร้องเรียนในม็อบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากประชาชาติธุรกิจ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ